เป็นการดูละครตอนแรกแบบจัดเต็ม feel ย้อนยุค เข้ากับบรรยากาศของละครเลือดเจ้าพระยาเลยค่ะ โดยช่อง 3 จัดหนังกลางแปลงมาไว้กลางกรุง อย่างยิ่งใหญ่ที่มิวเซียมสยาม กับงานเปิดลานเทดูเลือดเจ้าพระยา โดยรวมตัวมากันครบทีม ทั้งผู้จัดพี่แก้ว พี่กู๊ดพี่ก๊อฟภักดีวิจิตรพร้อมนักแสดงนำเด่นคุณบูมป๊อป ริวน้ำฟ้า จ๊อบ นิว เฟิร์ส พี่ตั๊ก พี่ต๊อป พี่จิ๊บร่วมชมความมัน EP แรกกับแฟนๆละครช่อง 3 ที่บอกเลยว่าสุดปังว้าวกันไม่หยุด เพราะนานๆจะมีงานบูธจัดหนักมาให้หายคิดถึง และสัปดาห์หน้าเตรียมอึ้งกันต่อกับความเข้มข้นเปิดตัวรุ่นลูก กลุ่ม new gen ฝีมือไม่ธรรมดา รอมันกันได้ในเลือดเจ้าพระยาค่ะ
ซีนเปิดตัวของผมคือจะมาคู่กับน้องสาวผม น้องสาวดอยแฮ่สอยดาว ก็คือเป็นฉากบู๊เลย แบบว่าสู้กับชาวบ้านในตลาด ต้องเรียกว่าจ๊อบพนม
ฉากเปิดตัวสาวเดือนนะคะ มารับคุณพ่อค่ะ เราก็แบบดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอพ่อ
ผมก็จะเปิดตัวมาด้วยความเกรี้ยวกราดครับกราบท้าผมดิจ๊อบ
ของพี่เฟิร์สจะมีอะไรที่บ่งบอกว่าเรา character ต่างกัน
ของผมจะมีคู่หูคือปีเตอร์แพนครับผม เปิดตัวมาเจอกับพี่จ๊อบกับพีพีครับผมเขาก็มายิงเรือริวให้ริวต้องมาอยู่ที่ลานเท
มีเพลงเปิดตัวคุณด้วยไหนขอสักท่อน
แจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
จุดเปลี่ยนชีวิตของสมิงครับ เจอเรื่องกดดันมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ต้องมาผ่านการต่อสู้ของแต่ละคน
เป็นช่วงเวลาที่อะไรหลาย ๆ อย่างคำมั่นสัญญามันไม่มีจริง เราเจอเขากับคนรักใหม่
มันมีเรื่องทำให้เลอสันเนี่ยความจำส่วนนั้นมันหายไป พอเรากลับมาเจอเขามันทำให้เขาเสียใจ เราเองก็งงๆ ตัวเองก็แบบมีครอบครัวใหม่ไปแล้ว ฝากละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาด้วยนะครับ เป็นละครที่ดูได้ทั้งครอบครัว คุณดูแล้วคุณจะได้ข้อคิดต่างๆนานา